ก็เหมือนกับพูดคุยกันธรรมดาเป็นเพื่อนกันผมไม่ได้รู้สึกเลยนะครับตอนแรกที่พระอาจารย์ไป ถึงเขาจะบอกเป็นพระพอกราบเสร็จอะไรเสร็จพอคุยไปไม่เหมือนกับพระ เหมือนกับเพื่อนเหมือนกับ เพื่อนเข้าใจเพื่อนอ่ะ เวลาผมมองตาเอสอย่างเงี้ยสมมติมองตาเอสมันก็เป็นเพื่อนเพราะมันคนชั่วด้วยกันมันจะเข้าใจด้วยกัน มันจะเข้าใจกันโดยอัตโนมัติมองพี่เอกตอนแรกนี่พวกเทพอ่ะ ไม่ใช่ มองพี่จอมองพี่ป๊อพวกศิลปินไม่ใช่ ก็ประมาณนี้แต่มองพระอาจารย์ พระอาจารย์เข้าใจคนชั่วแสดงว่าพระอาจารย์นี่ไม่ธรรมดา พระอาจารย์สอนอยู่เสมออย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อที่พระอาจารย์บอกแม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่ให้เชื่อเลย ให้ลองเอาไปทำดูก่อนสิ แล้วจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญญาที่แท้จริงนะครับทุกวันนี้ที่พวกเราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นปัญญามือสอง มันเป็น second hand knowledge มันเป็นปัญญามือสอง คุณต้องสร้างปัญญาตัวจริงขึ้นมาให้ได้คุณถึงจะบอกโอ้มันเป็นอย่างนี้ ความเป็นจริงมันคืออย่างนี้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปความชั่วคราวมันคืออย่างนี้ คือไอ้การขอขมามันเป็นการแสดงเฉยๆมันเป็นการแสดงสิ่งสิ่งหนึ่งออกไปแค่นั้นเองแต่ข้างในจิตใจคุณสำคัญที่สุดไงคุณจะพูดก็ได้เฮ้ยผมขอขมานะ สิ้นเวรสิ้นกรรมกันนะเอาโหสินะแต่ใจคุณล่ะ คุณไม่ต้องไปเฟกหรอกครับ โทรศัพท์มือถือ UBC PlayStation 2 นะครับ
อยู่โรงแรม
หนังโป๊ตอนนั้น ใครวะจำไม่ได้แล้วนะฮะโอ้ยกำลังดังมากเลยหนังโป๊ผมยังเอาเข้าไปดูเลยข้างในอ่ะเครื่องเล่น DVD เอาเข้าไป มีทุกอย่างนะครับ ในนั้นเนี่ยมีทุกอย่างจนพี่ตึงโมโห อิจฉา แกก็อิจฉาบางทำไมบางทีแกเอาเข้าไม่ได้ก็ยังชนกับแกบางทีแต่สุดท้ายก็เคลียร์อย่างลูกผู้ชายพี่ตึงไม่ได้คิดอย่างนี้เลยไม่ได้คิดว่าจะเกินหน้าเกินตาพี่นะครับเอามาก็คือมาให้พวกพี่ใช้ เอามาก็คือมากินด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน มันคิดอย่างนี้จริงๆไม่ได้คิดว่าจะไปเกินหน้าเกินตาใครมันเสือกเอาเข้ามาได้เอง นะครับมันเอาเข้ามาได้เอง มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผมต้องใช้ไอ้เรื่องความเป็นเสือเนี่ยมาสยบ ผม อยู่ห้อง24ไอ้ตรงข้ามคือห้อง2เขาโยนโทรศัพท์มาให้ผมแก้ ตอนนั้น ระบบ GPRS เพิ่งเข้าประเทศไทยใหม่ๆนะครับ ให้ผมเซ็ตผมเนี่ยเป็นคนอ่านภาษาอังกฤษพอได้นะครับเนื่องจากเรียนเมืองนอกมา ก็อ่านแล้วก็โยนกลับไปให้เขา พอโยนเสร็จ เจ้าหน้าที่คอมมานโดเข้าเลยเพราะว่าไอ้คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นพ่อค้ายาเสพติด มันโดนไม่มากครับบอก มันโดนยาประมาณ 2-3 พันเม็ดบอกเอ้ยโดนยาบ้า 2-3 พันเม็ดทำไมมาอยู่โทษประหารพี่คนอื่นเขาโดนเป็นหมื่นเป็นแสนบอกว่าของพี่โดน 2-3 พันเม็ดแต่ว่ามีแท่นผลิตอยู่3เครื่อง พี่โดนแท่นผลิต3เครื่องมันเลยโดนโทษประหารชีวิตนะครับ พี่เขาโยนมาให้ผมผมโยนกลับคอมมานโดเข้าเลย จับโทรศัพท์มือถือออกไปรุ่งเช้า สายๆหน่อยเปิดห้องกินข้าวกินปลาเสร็จ ลูกน้องผมที่เป็นมือปืนนะครับ
มีปลากินด้วยเหรอ
กินข้าวกินปลามีครับอาจารย์เข้าได้หมดอะครับอย่าว่าแต่ปลา MK ผมยังให้เจ้าหน้าที่ซื้อไปให้เลยหม้อต้มอะไรยิ่งมีหมดสเวนเซ่นอยากกินไอศครีมเหรอเจ้าหน้าที่มาแทงบอลยังแทงได้เลยครับข้างในนั้นนะมีหมดอะไฮโลบอลที่นี่ไม่มีเจ้าหน้าที่ราชการเนาะปล่อยได้เต็มที่หน่อยอยู่เมืองไทยเสียวเดี๋ยวติดคุก <laughs> อีกรอบนึงคราวนี้ต้องพาพระอาจารย์ไปให้ได้ถ้าติดเดี๋ยว <laughs> ถือว่าพระอาจารย์ไปโปรดข้างใน สุดก็เขาบอกว่าลูกน้องมาบอกเลยกระซิบบอก ลูกพี่เขาเรียกลูกพี่ เมื่อวาน พี่ที่โดนจับโทรศัพท์มือถือเขาจ้างซามูไรมานะจะมาแทงพี่ซามูไรก็คือพวกโทษ อาจจะเป็นโทษประหารชีวิตหรือว่าโทษตลอดชีวิตส่วนใหญ่จะไม่ต่ำกว่าตลอดชีวิตนะครับที่มันไม่มีอะไรจะทำแล้วอ่ะ มันไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้แล้วอ่ะ นะครับก็จะรับจ้างแทงค่าหัวผม 20,000 บาท ครับ 20,000 บาทก็คือมาแทงผมนะครับเป็นมือปืนรับจ้างนี่แหละแต่ข้างในมันมีปืนไง ส่วนใหญ่ก็จะใช้พวกแปรงสีฟันด้ามแปรงสีฟันที่เหลา ให้มันคมแล้วพลาสติกเนี่ยพอด้ามแปรงเนี่ยเหลาให้แหลมเนี่ยแทงคอเนี่ยทะลุเลยนะครับ แทงพุงเนี่ยเข้าเลยนะครับหรือไม่ก็ช้อน ตีให้มัน แบนและรับให้คมก็เฉือนคอได้ สบายนะครับส่วนใหญ่นี่คืออุปกรณ์ของพวกซามูไร เขาบอกว่าผมแจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหม พอโยนกลับไปให้เขาคอมมานโดถึงเข้าไปจับเขา กล่าวหาผมอย่างนี้ ผมบอกอ้าวเดี๋ยวกูตายศพไม่สวยไส้ไหลเพราะเคยเห็นมาแล้วคนถูกแทงต่อหน้าต่อตาในห้องเดียวกัน ถูกแทงประมาณ24แผล ไส้ออกมากองร้องแม่พ่อจ๋าก่อนจะตายอ่ะเหลือเชื่อเลยครับ ทุกอย่างเปิดหมดครับเยี่ยวแตกขี้แตกขอโทษนะครับภาษาบางทีอาจจะไม่สุภาพเพื่อเห็นภาพพจน์ เยี่ยวแตกขี้แตกร้องหาแม่หาพ่อ นะฮะแล้วก็ไส้เนี่ยค่อยๆไหลออกมาไหลมามันมีหลายรูไงครับ เลือดนี่ไม่ต้องพูดถึง เป็นสีดำหมดเลย คือ ผมก็นึกถึงภาพนี้ปุ๊บ ผมบอกโอ้ยเราต้องอยู่สภาพนั้นเหรอกลัวไหมกลัว กลัว แต่ถ้ามัวมานั่งกลัวกูตายแน่ กูตายตั้งแต่ยังไม่โดนแทงเลย บอกแล้วครับจิตใจถ้าเกิดมันเข้มแข็งแล้วถูกทางเนี่ยมันจะเอาตัวรอด ผมไปคุยกับเขา นั่งตรงลูกมีลูกกรงขั้นอยู่นะครับ ผมนั่งคุยกับเขา
ไหนเอส
พี่กิตนะพี่
มา
เอสโอเอาเอสเหรอครับเอสนั่งนี้หน่อย
เป็นตัวอย่างเลย หรือว่าคุยกันยังไง
เอสนั่งตรงนี้นะ ขออนุญาตนะเพื่อนนะ เขาตอบว่าอ้าวก็มึงเป็นคนสั่งให้เจ้าหน้าที่มาจับกูไม่ใช่เหรอ ผมบอกพี่ผมอะก็ใช้เหมือนกันมือถือเนี่ย ไม่ใช่ว่า พี่จะใช้คนเดียวเมื่อไหร่ล่ะผมจะไปบอกเขาทำไม ผมคดีฆ่านะพี่คดียาเสพติด ผมยังมีความหวังที่จะได้ออกไปนะครับ ผมมีกิจการอะไรของผมดูแลอยู่ยังมีลูกมีเมียยังไม่มีลูกนะครับ เมียก็ยังไม่มีตอนนั้นนะแต่บอกยังมีพ่อมีแม่มีครอบครัวนี่แหละ ที่ต้องดูแล ไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอก ใจผมเนี่ยถ้าเกิดจะทำอย่างนี้จริงๆผมฆ่าพี่ดีกว่าเอาอย่างนี้พี่ ถ้าพี่จะฆ่าผมจริงนะ หลังจาก ผมคุยตรงนี้สิ้นสุดลงเนี่ย ลูกน้องผมอยู่หน้าประตูเนี่ย ผมจะเข้าไปแทงพี่ทันทีคือตามสไตล์ผมนะครับต้องเอาเขาก่อน เข้าไปแทงพี่ทันที พี่จะเอายังไง จะเอายังไง สุดท้ายเขาก็มองผมนะฮะ มองอย่างเงี้ยครับมอง <laughs> มองไม่ต้องกระพริบตา ตาต่อตาจริงๆนะครับเพราะไอ้ความที่เขาขุ่นมัวเนี่ย มันจะมีโทสะมาประกอบแต่นี่เอสเขาไม่มีโทสะมันก็เลยไม่ส่งฟีลลิ่งกลับมามี <laughs> ผมบอกว่าพี่ ถ้าพี่ไม่จบกับผมนะผมจบกับพี่ก่อน พี่ต้องโดนแทงทันทีหลังจากที่การคุยนี้สิ้นสุดลง ผมแทงพี่ก่อนเลย ซามูไรของผมเนี่ยลูกน้องผมเนี่ยผมเลี้ยงอยู่ประมาณ20 คนนะครับ มีอยู่2 คนรออยู่หน้าประตูพร้อมด้วยอาวุธอยู่ข้างหลัง พี่เขาก็หันไปมองแล้วหันกลับมามองหันไปมองดิ หันกลับมามองผม บอกโอเคน้อง ถ้าน้องไม่ได้ทำพี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ผมก็บอกโอเคพี่ถ้างั้นจับมือนะลูกผู้ชาย ห้ามยุ่งกับผมอีกนะแล้วต่อไปไม่ต้องโยนมือถือมาให้ผมอีกใช่ไหมครับ จบแค่นี้ครับขอบคุณครับ คือบางอย่างมันต้องใช้ ความเด็ดเดี่ยวคือถ้าเขาไม่ยอมเนี่ย ก็ต้องไม่ผมกับเขาก็คงต้องตายกันไปวันนั้น นะครับชีวิตมันขนาดอยู่ในนั้นเนี่ยความจริงปลอดภัยนะ ตอนสึนามิเนี่ยคนตายเป็นพันจำได้ไหมครับสึนามินะครับเป็นแสนทั่วประเทศ แต่ผมนี่ปลอดภัยนะมีลูกกรงมีกำแพงหนากั้นโอ้ยโคตรปลอดภัยเลยคุณพ่อบอกโอ้โหโชคดีมากเลยเนี่ย ถ้าไม่อยู่อาจจะไปเที่ยวทะเลอาจจะตายก็ได้ยังโชคดีเนี่ย แต่ว่า ความจริงแล้วข้างในนั้นเนี่ย แค่ความเข้าใจผิดนิดเดียวก็นำไปสู่ การสิ้นชีพได้ ขนาดนับภาษาอะไรเรื่องโทรศัพท์ไอ้เรื่องแย่งข้าวกันมันยังปาดคอเลย นะครับกับข้าวข้างในไม่เคยพอฮะ นักโทษมีเป็นพัน เจ้าหน้าที่ก็กินอีกสมมุติหลวงเขาให้มาคนละ40 บาทต่อวัน เจ้าหน้าที่จะกิน20 บาทต่อหัวคือ40 บาทเนี่ยต่อหัวต่อวันเนี่ย ข้าวก็มีก้อนกรวดทำไมต้องมีก้อนกรวดครับเวลาเอาเข้ามาน้ำหนักจะได้ลงติ๊กถูกว่าข้าว100 กิโล แต่ความจริงอาจจะมีข้าวจริงๆสักประมาณ80 กิโล คุณก็ทำไปสิอย่างเงี้ยทุกๆวันนะครับโดยที่ไม่รู้อะไรเลยว่าวิบากกรรมมันจะเป็นยังไง อย่าเผลอนะครับ ถ้าเผลอไปอยู่ในคุกเมื่อไหร่แล้วจะหาว่าอิดไม่เตือน จริงๆ ไม่ใช่ที่ที่น่าอยู่หรอก ไม่สบายหรอก ไม่ต้องไปพูดถึงภพภูมิอื่นนะ ที่ว่าตายไปแล้วตกนรกหรือว่าอะไรเงี้ยตามความเชื่อนะผมบอกแล้วนรกมันไม่ได้ไปตามความเชื่อนะครับมันไปตามความชั่ว มันไปตามความชั่วคุณจะเชื่อว่ามีหรือไม่มีไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ เชื่อว่ามีหรือไม่มีสวรรค์มีหรือไม่มีมานั่งวิปัสสนาเพื่อจะได้เป็นนางฟ้ามีจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เกี่ยวนะ แต่มันมีอยู่แล้ว มันเป็นของจริงมันเป็นสัจธรรม เปลี่ยนแปลงไม่ได้มันไม่ได้เปลี่ยนไปตามความเชื่อของพวกคุณ นะครับ เราจะฝากไว้นิดนึงไอ้ตรงจุดนี้นั่นแหละครับผมก็ใช้ความ เด็ดเดี่ยวนะครับผ่านมาได้แต่ความจริงก็มีเสียวเล็กน้อยนะครับ ไอ้เรื่องทะเลาะกันอะไรกันไม่ค่อยมีอ่ะในคุกเนี่ยผมไม่ใช่เป็นคนทะเลาะกับใครเพราะบอกกับตัวเองตลอดว่า ยังมีโอกาสนะอายุยังน้อยตอนติดคุกอายุ25ถ้าติดสัก20ปีก็ยัง45วะยังพอออกไปหาเมียใหม่ได้ นะครับ ยังคิดว่าขนาดพระอาจารย์42ยังดูเปล่งปลั่งขนาดนี้นะครับ ผมยังคิดอยู่ว่า น่าจะไหวน่าจะไหว บอกพ่อบอกแม่บอกว่าหลังจากโดนมา2ศาลแล้วนะครับชั้นต้นกับอุทธรณ์ผมโดนประหารชีวิตใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วฎีกาไม่ต้องวิ่งเนาะ มีเป็นประเด็นอีกนะครับที่เจาะใจ เขาบอกว่าถ้าผมไม่ผิดจริงทำไม ต้องไปวิ่ง10 ล้าน ตอนโทษตอนชั้นอุทธรณ์ โอ้ยโดนเยอะครับ ผมก็เลยนั่งตลก ตอนแรกกูไม่ได้วิ่งนี่หว่า เพราะเชื่อในความยุติธรรมไงใครจะไปรู้ว่ามันยุติไปแล้วอ่ะความเป็นธรรมอ่ะ ใครจะไปรู้อ่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราพอมีกำลังวิ่งได้ก็วิ่งไงอุทธรณ์ก็ทำทุกอย่าง นะครับแต่ผมบอกเลยว่าลองเป็นเขาบ้าง แล้วคุณบางทีอาจจะทำมากกว่าผม นะครับ ชีวิตใครชีวิตลูกใครใครก็รัก นะครับ แต่ผมบอกคุณพ่อว่าฎีกานะ ไม่ต้องวิ่ง ปล่อยวางทำให้ดีที่สุด สุดท้ายยอมรับความจริงก่อนว่าตอนนี้อยู่ในคุกแล้วและเผลอๆอาจจะต้องเป็นนชจริงๆนักโทษชายจริงๆนะครับ ผมยอมรับความจริงก่อนมันเลยลดความทุกข์ไปได้แต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกมันคืออะไรมันก็เป็นเพียงความคิดเอา นี่ขนาดระดับความคิดนะ บางคนทุกข์เพราะมันไม่ยอมรับความจริงไงไม่ยอมรับว่าสูญเสียอะไรบางอย่างไม่ยอมรับว่าสรรพสิ่งมันเปลี่ยนแปลงไงไม่ยอมรับว่า ความจริงแล้วมีแต่ความทุกข์ทั้งนั้นอ่ะที่มานั่งกันอยู่ก็ทุกข์ทั้งนั้นอ่ะ ไม่มีใครยอมรับ ผมก็ใช้ความคิดเอาในนั้นเนี่ยว่า โอเคอะ ยังมีชีวิตอยู่บ้าง ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่แล้วเผลอๆอาจจะลดโทษได้เหลือตลอดชีวิตปลอบใจตัวเองอะครับใช้ในการคิดบวก ออกมาได้ปีกว่าเจอพระอาจารย์นะครับอย่างที่พูดในรายการไปพระอาจารย์ก็นั่งคุยไม่เหมือนเทศพระอาจารย์เทศที่ไหนเนี่ย แทบจะหาคำบาลีสันสกฤตแทบจะไม่มีเลยยกเว้นบางทีท่านต้องพูดเพื่อต้องการให้มันเป็นกลางที่ทุกคนจะได้เข้าใจได้ ก็เหมือนกับพูดคุยกันธรรมดาเป็นเพื่อนกันผมไม่ได้รู้สึกเลยนะครับตอนแรกที่พระอาจารย์ไป ถึงเขาจะบอกเป็นพระพอกราบเสร็จอะไรเสร็จพอคุยไปไม่เหมือนกับพระเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับ เพื่อนเข้าใจเพื่อนอะ เวลาผมมองตาเอสอย่างเงี้ยสมมติมองตาเอสมันก็เป็นเพื่อนเพราะมันคนชั่วด้วยกันมันจะเข้าใจด้วยกัน มันจะเข้าใจกันโดยอัตโนมัติมองพี่เอกตอนแรกนี่พวกเทพอ่ะ ไม่ใช่ มองพี่จอมองพี่ป๊อพวกศิลปินไม่ใช่ ก็ประมาณนี้แต่มองพระอาจารย์ พระอาจารย์เข้าใจคนชั่วแสดงว่าพระอาจารย์นี่ไม่ธรรมดา พระอาจารย์นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่ไม่ใช่อะไรแล้วแสดงว่าต้องเคยชั่วมาระดับมากๆด้วยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เสือเนี่ยมันไม่ใช่จะยอมใครง่ายๆนะ มันต้องเจอพญาเสืออีกทีหนึ่งนะมันต้องเจอหัวหน้าของมันอีกทีหนึ่งนะมันถึงจะยอมสยบอยู่แทบฝ่าเท้าได้พอมันมอบใจให้ใครปุ๊บเนี่ย มันจะจบเลยมันยอมตายได้ ครับ มันจะยอมตายให้กับพญาเสือได้เลย แล้วมันไม่ยากไม่ง่ายนะครับกว่าคนคนหนึ่งกว่าเสือตัวหนึ่งจะมาเจอพญาเสือเนี่ย มันยากนะมันยาก ก็ยอมสยบครับอาจารย์พูดอะไรมาก็โอ้ยน่าฟัง ทั้งที่ความจริงแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่เราเคยฟังมาแล้วเคยได้ยินมาแล้วแต่มันต้องผ่านลำเสียง ของ เนี่ยกายนี้ธาตุนี้ออกมาว่าเนี่ยเราถึงจะยอมนะครับ ก็เลย ละเว้นโทษประหาร ของ4คนนั้นไป ต้องถือว่าโชคดีไม่ใช่ของเขานะครับของผม ที่ไม่ไปทำบาปเพิ่มที่ไม่ไปทำชั่วเพิ่ม นะครับ ต้องกราบขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆว่า เนี่ยพระอาจารย์ save ไม่ใช่ save เขานะ4คนนั้นนะ save ผมก่อนเลยนะครับเพราะคงจะไปอีกนานน่ะ ถ้าฆ่าอีก4คนนี้ไปอีกเยอะ อย่างที่บอกครับผมออกมาผมคิดแต่เรื่องชั่วๆก็นี่ไงไม่ชั่วได้ไงอ่ะ ไม่ชั่วได้ไงอ่ะไปฆ่าคนอื่นเนี่ยเรื่องดีที่ไหนอ่ะ <laughs> แล้วไม่ใช่ฆ่าคนเดียวด้วย ฆ่าทั้งครอบครัวเลยโรคจิตมากๆประเภทอย่างเงี้ยเห็นเจ็บปวดนี่มีความสุขนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ผมบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นพวกซาดิสเหมือนกัน นะฮะเห็นใครเจ็บปวดสังเกตไหมครับชอบทำพวกเราร้องไห้เมื่อวานนี้ร้องกันไปเท่าไหร่แล้ว มีความสุขครับกลับไปนอนยิ้มเลยพระอาจารย์บอก <laughs> มีความสุขมาก เสือย่อมเข้าใจในเสือครับแล้วพอ พระอาจารย์สอนเนี่ยแล้วเราใช้เวลาพิสูจน์ครับผมเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใครหรอกก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันไปมาหลายประเทศเรียนก็ที่หนึ่งที่สองอยู่ตลอดเงี้ยคือหัวดีบ้างนั่นเถอะ คิดว่า จะยอมใครง่ายๆถึงแม้ยอมจิตใจมันยอมก็จริงแต่ยังต้องอาศัยเวลาในการพิสูจน์พระอาจารย์สอนอยู่เสมออย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อที่พระอาจารย์บอกแม้แต่พระพุทธเจ้ายังไม่ให้เชื่อเลย ให้ลองเอาไปทำดูก่อนสิ แล้วจะเกิดสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญญาที่แท้จริงนะครับทุกวันนี้ที่พวกเราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นปัญญามือสอง มันเป็น second hand knowledge มันเป็นปัญญามือสอง คุณต้องสร้างปัญญาตัวจริงขึ้นมาให้ได้คุณถึงจะบอกโอ้มันเป็นอย่างนี้ ความเป็นจริงมันคืออย่างนี้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปความชั่วคราวมันคืออย่างนี้ ไม่ต้องพูดว่าไตรลักษณ์หรือว่าอะไรก็ได้เนี่ยแหละครับแต่มันเป็นความจริงความเป็นจริงไงที่ทุกคนจะเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเอง แต่พระอาจารย์มีหน้าที่นำเสนอจัดสรรเรื่องราว จัดสรรเวลาจัดสรรสถานที่จัดสรรบุคคล มาให้พวกเราได้เจอและให้สัมผัสอะไรบางอย่าง อิดเองเนี่ยสิ้นความสงสัยนะครับ ในตัวของพระอาจารย์ที่ว่าให้ทำอะไรแล้วก็ทำ นะฮะให้โดดหน้าผาก็โดด เพราะรู้ว่าเดี๋ยวผมก็ดึงจีวรพระอาจารย์ไว้ยังไงพระอาจารย์ก็ไปกับผมอะ ผมไปโดดคนเดียวเรา <laughs> ผมบอกแล้วพระอาจารย์ไปไหนผมไปด้วย พูดกันให้มันขำไปหน่อยนะครับความจริงซีเรียสนะเรื่องนี้ซีเรียสมากๆการที่เราปฏิบัติ แบบสิ้นข้อสงสัยเนี่ยเป็นการดีมากนะ ไม่มีคำถามครับ
ขอถามหน่อยค่ะว่าณตอนนั้นที่คิดว่าจะฆ่าเขาเนี่ยค่ะใช้เวลาวางแผนเป็นปีเนี่ยความแค้นตอนนั้นไม่ได้ลดลงเลยเหรอคะ
โอ้โห มีแต่เพิ่มขึ้นเพราะ มันไม่ได้ทำเฉพาะกูคนเดียว ไม่ได้ทำเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะมันทำพ่อกูแม่กูพี่น้องกูอีก3ชีวิต ครอบครัวกู โอ้โหมันทุกข์ทุกวันนะฮะ มันนอนหลับลงตาไปเนี่ย
ของกู
ถ้าฆ่ามันจะมีความสุขมาก
ครอบครัวตัวเดียวใช่
ถ้าฆ่ามันจะมีความสุขมากเพราะมึงใช่ไหมทำให้ครอบครัวเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีบางแวบก็มีคิดอีกไอ้ตำรวจที่จับกูไอ้อัยการไอ้ทนายฝ่ายนู้นแม่งกวนตีน โอ้ยมันสารพัดอะครับ เพราะจิตมันมั่วอยู่กับความทุกข์ไอ้ความแค้นอะ มันเป็นสัตว์นรกอยู่ตอนนั้นอ่ะมันไม่สนแล้วหน้าอินหน้าพรหมอ่ะกูจะซัดให้หมดเลย เป็นอย่างนี้ครับอ่ะเมื่อกี้ว่าไงครับ
หลังจากที่พบพระอาจารย์แล้วเลิกฆ่าแล้ว ได้กลับไปเจอครอบครัวนี้ไปอโหสิกับความคิดที่ทำได้ไหมคะ
ครอบครัวนี้เหรอครับผม
ครอบครัว
ปัจจุบันนี้เขาก็เสียแล้วนะครับแต่ว่า คือเรียกว่าโอโหสิไหมไม่ได้ไปเจออะไรเขานะครับเพราะก็ไม่รู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับเขาก็ย้ายของเขาไปเรื่อยเพราะเขาพอย้ายไปแต่ละจังหวัดมันก็จะเปลี่ยนที่อยู่นะครับก็คือไม่ ได้ตามเขาแล้วแต่ใจมันโปร่งตรงนี้ การกระทำใช่ถ้าเจอเนี่ยมันก็เป็นการดีอย่างที่ผมเล่าให้ฟังในรายการผมเจอตำรวจนะครับเจออัยการที่เรื่องคดีผม แล้วผมเนี่ยแค้นตำรวจที่สุดอะเพราะมันมั่วมากอะ คือเขาดัดแปลงสำนวนคดีอะไรเป็นเพราะตำรวจนะครับกับอัยการ ความจริงแล้วเนี่ยแต่ผมก็ไปตีกอล์ฟกับเขาได้ อยู่กวนเดียวกันยังยกมือสวัสดีพี่โอ้ยสนุกดีนะพี่ไปส่งผมเขาไปอยู่ข้างในเนี่ยว่างๆพี่ไปกับผมบ้างดิอะไรอย่างเงี้ยคือยังคุยกันแบบตลกตลกแต่เพราะว่าจิตใจเรา ไม่ขุ่นแล้วต่างหาก มันถึงจะออกไปทางนี้ได้แต่ถ้าเจอครอบครัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครหรอกครับ มันไม่มีแม้แต่ตัวที่จะไปทำอะไรเขาไม่มีแม้แต่ตัวคนที่จะถูกกระทำ แล้วไม่รู้ว่า คือไอ้การขอขมามันเป็นการแสดงเฉยๆมันเป็นการแสดงสิ่งสิ่งหนึ่งออกไปแค่นั้นเองแต่ข้างในจิตใจคุณสำคัญที่สุดไงคุณจะพูดก็ได้เฮ้ยผมขอขมานะ สิ้นเวรสิ้นกรรมกันนะเอาโหสินะแต่ใจคุณล่ะ คุณไม่ต้องไปเฟกหรอกครับถ้าพูดง่ายๆอย่าตอแหลครับ อย่าตอแหลครับว่าข้างในจิตใจคุณเป็นยังไง คุณเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ นะครับแต่ให้รู้ให้ทันแล้วกัน พอรู้ให้ทันมันจะไม่เป็นอะไรกับสิ่งที่มันเป็น นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องอโหสิกรรมอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับมันอยู่ที่จิตใจข้างใน ว่าคุณเป็นยังไงนะครับ ครับ
แล้วก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกน้องของคุณอิฐอะค่ะ
ครับ
ลูกน้องของคุณอิฐเนี่ยรู้จักคุณอิฐก่อนที่เจอพระอาจารย์เป็นแบบนั้นใช่ไหมคะหลังจากที่เจอพระอาจารย์แล้วลูกน้องเหล่านั้นก็ได้มีโอกาสได้มารู้จักธรรมเหมือนที่คุณอิฐรู้หรือเปล่า
อย่างนี้นะครับคือ ลูกน้องเนี่ยมาอยู่ได้เขาเรียกว่าเวลามีอะไรก็เรียกใช้ ไม่ได้ไปอยู่แบบใกล้ชิดอย่างนี้นะครับมีอะไรก็แค่โทรหากันเดี๋ยวเขานั่งรถไฟมาปืนมายิงแต่ว่า ทุกวันนี้ก็คือว่าเอ้ยพยายามบอกเขา บางทีเรารู้นี่ครับเวลาภาวนาไปจะเข้าใจเองว่าคนไหนควรจะพูดยังไง คนไหนจะเข้าใจได้ระดับไหน บางคนก็เอาแค่ทำบุญก่อนเนาะเอาแค่ทำบุญตักบาตรนะมันตักบาตรมันสวดมนต์ก่อนนอนนะเอาแค่นี้ถ้าผมบอกทุกคนเนี่ย แค่ตักบุญ ตักบาตรทุกวันสวดมนต์ทุกวันทำได้ไหมอ่ะไม่ได้หรอก ไม่มีใครจะคีปออนอย่างนี้ได้24ได้365วัน นะครับคือมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราบอกเขาในสิ่งที่ตอนนั้นเขาต้องการอะไรล่ะต้องการงานทำเดี๋ยวพี่ฝากงานให้จะได้เลิกทำงานอย่างนี้ มันต้องมีเขาเรียกว่า strategy คือต้องมีเขาเรียกว่า เหรอครับกึ๋นนะครับได้ครับเป็นยุทธวิธีครับอาจารย์นั่นแหละกึ๋นนั่นแหละครับ ต้องมีกึ๋นในการที่จะ จัดสรรเขาก็มีครับมีอยู่คนหนึ่ง ตอนนี้ท่านก็ยังบวชอยู่นะครับ ชื่อพระไพวันนะครับเป็นคนสกลนครครับ คนนี้เป็นลูกน้องข้างกายเลยเวลานอนเขาจะเอาโทรศัพท์มือถือไว้ที่ตัวเขาคือถ้าโดนจับเขาจะบอกว่านี่คือของเขา คือรักกันมากอย่างที่บอกเขาเสือเนี่ยเวลามันยอมใครมันจะ ทุกอย่างนะชีวิตมันให้ได้นะครับ มันเป็นสัจจะที่อยู่ในจิตใจเลย ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะลืมช็อตนี้ นั่นลืมเลยเชิญครับ <laughs> เชิญครับพี่หลุย
ค่ะ งั้น ผ่านคุณอินเนี่ยผ่านมาเยอะแล้วพอดีก็ได้รู้จักกันเจอกันปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งเห็นข่าวทาง Facebook ว่ามีข่าวดี
อ๋อครับ
ก็เลยถามว่า
เดี๋ยวค่อยๆน้อมไปได้ไหม
จ้ะ
เพราะว่ายังอีกยาวเลยเนี่ย <laughs> โอเค ก็จะบอกก่อนเรื่องพระไพวัน ก็แนะนำท่านอย่างเงี้ยครับเนี่ยให้ลอง ภาวนาดูสิรู้กายรู้ใจดูแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอาจารย์อะไรนะครับไม่ได้บอกท่านก็ไปหาทางของท่าน แล้วก็สุดท้ายวัดแถวอีสานนะครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เป็นสายของหลวงปู่มั่นนะครับก็วันหนึ่งท่านก็โทรมาบอกอนุโมทนาโยมมากเลยที่พูดโน้มน้าวว่าพูดเยอะครับพูด 2-3 ชั่วโมง เรื่องเกี่ยวกับการภาวนาแล้วมันดียังไงอย่างเงี้ยครับ จนท่านได้เป็นแรงบันดาลใจท่านไปบวชแล้วตอนนี้ก็คือยังไม่สึก ก็ที่เจอกันล่าสุดเมื่อเกือบ2 ปีแล้วครับท่านเป็นพระก็ยังบอกว่าขออนุญาตกราบ ผมก็บอกว่าความจริงพระจะกราบโยมไม่ถูกเนาะแต่ในเมื่อถ้าต้องการกราบก็กราบผมก็กราบกราบกราบนะครับก็ไม่ได้กราบคนหรอกพี่ที่พระอาจารย์บอกเมื่อวานเนี้ยกราบพระไม่ได้กราบคน คนจะเป็นพระไม่ได้หรอก นะฮะคนเป็นพระไม่ได้คนมันยังคนอยู่ มีความขุ่นมัวของอารมณ์ของกิเลสอยู่เป็นพระไม่ได้หรอก ไม่มีทางเพราะฉะนั้นที่กราบไม่ได้กราบคนไม่ได้กราบพระอาจารย์นวลจันทร์ไม่ใช่กับคนที่ชื่อนวลจันทร์ นะครับกราบความเป็นพระที่อยู่ในจิตใจท่านต่างหาก ก็ เมื่อกี้ที่ตอบคำถามนะครับก็พยายามจัดสรรแต่ละคนให้ไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการก่อนบางคนไม่มีงานทำคุณจะให้เขาไปทำอะไรคุณจะให้เขามาบวชมาภาวนาแล้วลูกเมียเขาล่ะ ใช่ไหมโอ้มันเยอะครับกระบวนการมันเยอะแล้วส่วนเรื่องข่าวดีเดี๋ยวค่อยพูดถึงก็ได้นะครับ ตอนบวชยังไม่ได้เล่าเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณอิทเล่าประสบการณ์ณวินาทีที่คุณอิทเปลี่ยนจากคน อีกคนหนึ่งมาการคือวินาทีที่สามารถอโหสิกรรมได้อย่างสิ้นเชิงนะคะ ตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรหรือมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อืมโอเคแล้วนะ
โอเคครับ เคล็ดลับคือเข้าคอร์ส7 วันครับ
อ๋อ
คือรู้จักพระอาจารย์ในระยะหนึ่งเปิดผับแล้วเจ๊งใช่ไหมฮะที่เล่าในเจาะใจนะครับ อาจารย์ก็บอกว่า เดี๋ยวไปเข้าคอร์สหน่อยแล้วกัน7 วันที่ยุพุทธ02ก็ไป นะครับผมบอกแล้วผมเป็นประเภท ไม่เคยหันหน้าเข้าหาพระธรรมเลยนะครับ แล้วผมก็ดูถูกด้วย ว่าธรรมะทำให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้หรอก มันต้องกูดิ ธรรมะมันจะ โอ้โห ก่อนพวกใส่ชุดขาวเนี่ยผม โคตรเกลียดเลย <laughs> ตอแหลอ่ะคือออกไปทำมาเป็นดีกันพูดจาในคอยก็สวัสดีค่ะ โอ้ยจะทำอะไรให้เกียรติกันอันนี้คุณก่อนได้เลยเดี๋ยวช่วยล้างจานให้นะคะ ออกไปอยู่กับบ้านเป็นยังไง ไม่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับอันนี้คือว่าครอบครัวผมเองพี่ช้างพี่ชายผมโอ้ออกไปบ้าเลยคือไม่ใช่แล้วมาเที่ยวว่าคนอื่นมึงไม่ดีนะอีกนะทำอย่างเงี้ยไม่ดีมึงมาสอนทำไมกูกินเหล้าก็ตัวกูนี่นะใช่ไหมกูจะเป็นอะไรก็เรื่องของกูรู้สิสูบบุหรี่ก็มีอยู่อะมะเร็งช่องปากเป็นอย่างนี้กูรู้แต่กูยังสูบอะมีปัญหาอะไรเปล่าอะไม่ได้เอาปากมาสูบด้วยนี่นะ คือเมื่อก่อนโหฉับไวมากครับประเภทกวนตีนเขาอย่างเงี้ยฉับไวและฉับพลันมากปัญญาเลิศครับก็เนี่ยครับ ก็เกลียดผู้ปฏิบัติธรรมแต่วันหนึ่งต้องไปเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ก็คือทำเป็นแบบโง่ๆเซ่อๆครับครูบาอาจารย์สอนความจริงมันโง่จริงๆไงเพราะเราไม่รู้เลยอะ นะโมตัสสะแปลว่าอะไรยังไม่รู้เลยอรหังสัมมาคืออะไรกราบทำไมพระ กราบ3ทีมันเป็นแบบฟอร์มเหรอวะที่จะต้องบอกว่าไว้กราบพระ ไม่งั้นจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาไม่งั้นจะไม่มีพิธีการศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่รู้ผมไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ไง ผมไม่เคยเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงในโลก